มาจัดเพิ่ม
เนาะผู้ใหญ่ท่านมีพ่อเนี่ยก็เราไปเอาของผู้ใหญ่อีก
เหรอ อันของยาคู่เด้แต่งเพื่อระบบ
ยังได้นะ
นี่แต่งเพื่อแม่ของยาคู่ได้เด้อันนี้มันหลายแล้วอัน
เสื้ออันนึงก่อนเฮ้ย
ยกไปซื้อว่างซื้อ
เลยเฮ้ย
เด้อเอา
เอา
เบิ่งกันตีเอาฝาหม้อเอาเหอะ
อันเก้งโถ้ยน่ะผาหม้อของเฮาไปแม่ไปเชื่อเดียวกูไป
ฝาหม้อเฮาแม่นบ่
เก้งโถ้ยเหนียวไปหาตรงนั้นผมได้จ้ะ เต็ม อ่า
อืมดูสิ
อันนี้พ่อแล้วเลยเอาเอาออกบ่
อันนี้อ่าถ้วยใหม่ๆมา
จ้าสิบห้าห้า
สิบห้าใบ
สิบห้าเอายายออกเลยเลยนะค่อยจะใส่
ก็ สองสามให้เพื่อนเอาไป อืม อาหารหวานข้าวเพิงเนาะ น้อยอ่ะไปแล้วอืม อืมอืม อืมจัดของ อย่าให้น้ำลายกระเด็น ถุง เลยเฮ้ย นี่ด้วย กำลังมาหัวซ่าน
ปอ ปอ
โอ้ตำแหน่งนี้ดีจังเลย
กันละวะเพิ่นน่ะลงเล่นลงไปกัน
ค่อยมาจัดเพิ่ม
เนาะผู้ใหญ่ท่านมีพ่อเนี่ยก็เราไปเอาของผู้ใหญ่อีก
เหรอ อันของยาคู่เด้แต่งเพื่อระบบ
ยังได้นะ
นี่แต่งเพื่อแม่ของยาคู่ได้เด้อันนี้มันหลายแล้ว
เสื้ออันนึงก่อนเฮ้ย
อันนี้นั่น เอามาไว้ทางนี้กัน
กระตุกพระพระ
อันนั้นของหวานที่น้าเอาไปนะ หอพ่อพระบอก
โอเคเออเออแล้วนะ เธอสองให้ยากีหน้าปาก เธอสองค่ะ เอาอันแห้งนะมาเซอร์แบบนี้กัน อันอยู่กับไฟเนี่ยนานๆนี่ มาถึงสิบห้าเลย
ใช่น้อยสิมาแล้ว
คือบ่ใส่กันเอาไปเอาไปใส่น้ำหลังดีกว่าใส่อันของแห้ง เออ อย่าลืมใส่แมส ตอนนี้พระเนรก็ไปบิณฑบาตค่ะยังไม่
กำลังมา
กลับแล้วก็มาจัดภัตตาหารรอ
ยังเอาไปเจอทางอันนะข้างกระตุกนะอ่าให้กระตุก โอเค
ค่ะ ตอนนี้พระเนรก็ไปบิณฑบาตค่ะยังไม่
กำลังมา
กลับแล้วก็มาจัดภัตตาหารรอ เออโกยมีครูอยู่ค่อยเซอร์นะ
กบเอ
จ้ากำลัง้จัดกัน
ยไอ้ กำลังทำผิด
สารวนนะคะกำลังสาร อันนี้อ่ากล้วยใหม่ๆมา
จ้าสิบห้า
สิบห้าใบ
สิบห้าเอายายออกไปเลยนะค่อยจะใส่
ก็ สองสามคนช่วยกัน
ตรงมือละกัน โล่นเป็นว่า
เจออันนึงเธอสองเนาะครูเดี๋ยวบอตัวว่าสองเนาะ สายสุดเถอะ
น่องไก่อวบๆค่ะวันนี้
มาถอยมา
มาจัด
ขาตรงนั้นพร้อมได้จ้ะ เป็น
อืมดูสิ
อ่า อันนี้พ่อแล้วเลยเอาเอาออกบ่
กี่ละ อืมโอเคเนาะ
นะคะ
อันพี่น้องเอาพ่อมาโต๊ะจีนแล้ววันที่เท่าเลย
ให้มือนี้ค่ะ
สิบสี่กิโลเดอร์โต๊ะผู้ใหญ่นะ
มี มีด้วย กำลังมาหัวซ่าน
ปอ ปอ
โอ้ตำแหน่งนี้ดีจังเลย
กันละวะเพิ่นเลยลงเล่นลงไปกันลง ว่าจะมาก็มา
โอ้อาหารหวานค่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
สองค่ะ เอาอันแห้งนะมาเซอร์แบบนี้กัน
เนี่ยเซอร์เสอันสองนะสองนะ
นั่นละ นั่นละเซอร์สองแล้วแล้วลามมันคือ
ของข้าวต้มมันก็ยังอันอันเนื้อลายถ้าก็ยังจะได้กระดูกเขาได้กระดูก
อันนี้นะต้องอันนั้นแล้วนี่นั่นนี่น้อยนะต้องการ
มีด้วย กำลังมาหัวซ่าน
ปอ ปอ
โอ้ตำแหน่งนี้ดีจังเลย
กันละวะเพิ่นเลยลงเล่นลงไปกันลง
เอาตัวนี้ไปซื้อ
ตัดโบ้ให้มันหลาย
เอาไว้เถอะอยู่ไว้
เอาโบ้ก็ได้จ้อยๆเอานั่น จ้าสวัสดีค่ะมาคุณครู
สองค่ะ เอาอันแห้งนะมาเซอร์แบบนี้กัน
ไม่เอา
ยันคืออันเซอร์บาทนะนะ
อืม
เซอร์บาทแล้วผู้สุดท้ายนมีฮอน
อืม อืมจัดของ
มันหยุดเอาไปเนี่ยนานๆ
ครูเฮ้ยครูอยู่
กูก็สองน่ะตามคุณ
การเชื่อมต่อ
เยอะอยู่
อะไรเธอยึดปากเขา
เหมือนละนะอันนี้
อ๋อห่อเลยโอ้ครูพร้อมเนาะ
เครื่องกำลังทำงานรอการ
เธออันนึงก่อนบ่เฮ้ย
รอการเชื่อม
ถ้าไม่ไม่ถ้าเหลือแล้วครูเฮ้ยครูอยู่
กูก็สองน่ะตามคุณ
เยอะอยู่
เหมือนละนะอันนี้
อะไรเธอยึดปากเขา
อ๋อห่อเลยโอ้ครูพร้อมเนาะ
เครื่องกำลังทำงานรอการ
เธออันนึงก่อนบ่เฮ้ย
รอการเชื่อม
ถ้าไม่ไม่ถ้าเหลือแล้วคนช่วยกัน
ตรงมือละกัน โล่น
เจออันนึงคืออันสองเนาะครูเดี๋ยวบอตัวว่าสองเนาะ สองเอาอันแห้งนะมาเชื่อแบบนี้กัน
ค่อยมาจัดเพิ่ม
เนาะผู้ใหญ่ท่านมีพ่อเนี่ยก็เราไปเอาผู้ใหญ่
แต่งเพื่อนแล้ว
ย่างได้นะ
นี่แต่ง
เสื้ออันนึงก่อน
คู่ได้เด้อันนี้มันหลายแล้วอัน
อืมจัด
แต่ว่าคน
จ้าอะไรเอา
คือสายแท้มันไม่ได้สายเวลานะคะแต่เงินมันคือสาย
ตัวใหญ่ต้องบี
เนี่ยซื้อสิสองละสอง
นั่นละเสื้อสองแล้วแล้วลามมันคือ
ของต้มมันก็ยังอันอันเนื้อลายแต่ก็ยังจะได้กระดูกได้กระดูก
อันนี้นะต้องอันนั้นแล้วนี่นั่นนี่น้อยนะต้องการเอาไปเชื่อทั้งอันนั้นค่ะประตู
ค่ะ โอเค
กวางกวางความ
เออโกยมีคูอยู่ค่อยเซอร์นะ
ใจ
นับถ้วยแล้วก็คือโอเคอ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
อย่าพี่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  ขาถึงนั้นผมได้จ้ะ
อืมดูสิ
นี่พ่อแล้วเลยเอา
กำลังจัดกัน
กำลังทำ
สารวนนะคะกำลังสารวน
เอาไปเชื่อทั้งอันนั้นค่ะประตู
ค่ะ
จะได้นี่
อันนี้อ่า
จ้ะ
ถ้วยใหม่ๆมา
เหนียวก็แต่ก้นไป
สิบห้าใบ
ห้าเอายา
สองสามกี่ละ โอเคเนาะ
อันนี้เราเอาพ่อมาโต๊ะจีนแล้ววันที่เท่าไหร่ สิบสี่กิโลเดอร์โต๊ะผู้ใหญ่นะ
ดี
จะได้นี่
มาจัดเพิ่ม
เนาะผู้ใหญ่ท่านมีพ่อเนี่ยก็เราไปเอาผู้ใหญ่
แต่งเพื่อนแล้ว
ย่างได้นะ
นี่แต่ง
เสื้ออันนึงก่อน
คู่ได้เด้อันนี้มันหลายแล้ว
ตอนนี้พระเนนก็ไปบิณฑบาตค่ะยังไม่ กลับแล้วก็มาจัดภัตตาหารรอให้เพื่อนเอาไป อืม อาหารหวานข้าวมีคูเฮ้ยคู
ก็สองนะ
เยอะอยู่
อะไร
เหมือนกันนะ
อ๋อห่อเลยโอ้คูพวมเนาะ
เครื่องกำลังทำงาน
เสื้ออันนึงก่อนบ่เฮ้ย
รอการเชื่อม
ถ้าไม่ไม่ถ้าเหลือแล้วกี่ละ โอเคเนาะ
อันนี้เราเอาพ่อมาโต๊ะจีนแล้ววันที่เท่าไหร่ สิบสี่กิโลเดอร์โต๊ะผู้ใหญ่นะ
ดี
เยอะหักครึ่งก็คือ
เอาช้อนก็ได้ไม่มีที่จีบก็
นะพอแล้วไป
อันนี้เลยบัดนี้เอาถ้วยน้อยมาอีกบ่ คนช่วยกัน
สองมื้อละกัน โล่น
เจออันนึงคืออันสองเนาะครูเดี๋ยวบอตัวว่าสอง
ถ้วยน้อย
คือบ่ใส่กัน เอาไปเอาไปใส่น้ำหลังดีกว่า ใส่อันของแห้ง โอเค
เป็นเป็นกวางกวาง
ไหนเพื่อนเอาไป
ล้าง
อืม อาหารหวานข้าว เลย
เอา
เบิ่งกันตีเอาฝาหม้อเอาเหอะ
อันเก้งถ้วยเดี๋ยวผาหม้อของเขาไปแบบเชื่อเดียวไป
ฝาหม้อเฮาแม่นบ่ข้าวมีครบเลยค่ะ ข้าว หักครึ่งเลย